วิ่งหน้าวิ่ง เดิน อ้ำ
บุคคลท่ามือเปล่า ท่าเดินจากการวิ่ง ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ ใช้ในโอกาสที่ต้องการลดความเร็วในขณะเคลื่อนที่โดยเปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการเดิน คำบอกเป็นคำบอกแบ่ง ใช้คำบอก เดิน ทำ การปฏิบัติแบ่งออกเป็นสี่จังหวะ เมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ผู้ปฏิบัติก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไป เมื่อได้ยินคำบอก หนึ่ง ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีก ให้ผู้ปฏิบัติก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว พร้อมกับยั้งตัวหยุดวิ่ง ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง เมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ สอง ให้ผู้ปฏิบัติก้าวเท้าซ้ายวิ่งต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ในลักษณะการวิ่งอยู่กับที่ พร้อมกับยั้งตัวไว้ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง เมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ สาม ให้ผู้ปฏิบัติก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ในลักษณะการวิ่งอยู่กับที่ พร้อมกับยั้งตัวไว้ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง เมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ สี่ ให้ผู้ปฏิบัติเตะเท้าซ้ายซึ่งงออยู่ไปข้างหน้าจนขาเหยียดตึง สะบัดมือซ้ายเฉียงไปข้างหลัง ในลักษณะการฟันมือจนแขนเหยียดตึง ยกมือขวามาอยู่ที่หน้าหัวเข็มขัด ลำตัวตั้งตรง จากนั้นตบเท้าซ้ายเต็มฝ่าเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรง พร้อมกับสะบัดมือขวาเฉียงไปข้างหลัง ในลักษณะของการฟันมือจนแขนเหยียดตึง แล้วใช้เท้าอีกข้างหนึ่งก้าวเดินต่อไป ด้วยท่าเดินตามปกติ หรือเดินสวนสนามก็ได้ หมายเหตุ ถ้าเป็นการปฏิบัติเปิดจังหวะ ในจังหวะสี่ ให้สะบัดมือทั้งสองเฉียงไปข้างหลัง ในลักษณะของการฟันมือ แขนเหยียดตึง พร้อมกับตบเท้าซ้ายเต็มฝ่าเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรง เดินทำจังหวะหนึ่ง จังหวะสอง จังหวะสาม จังหวะสี่
วิ่งหน้าวิ่ง เดิน อ้ำ